ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์
หวายหวายหาหวายยากเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีไปยัง FC ผู้ติดตาม รวมไปถึงอาจารย์ทุกซุ่มทุกค่ายสุผู้สุคนนะครับผม ก็พ้อกันอีกคือเก่าครับ ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผมพ่อครับผมหมอหน่อยนกเขาใหญ่นะครับ กา สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อเข้าพรรษานะครับผมกะบ่ได้ไปไสนะครับ กันสิไปไสมันก็บ่ส่งคือนะครับผมมีแต่ฝนสิตก เหตุงานนำนะครับผมกะเพื่อสิเลิกงานกะค่ำคันสิออกไปกับฝนกะสิไล่ ผมก็เลยเดินทางมาหาพ่อบิดนะครับผม โอ้พ่อบิดมีนกต่อเก่งเลยครับ นกต่อหมานนำนะครับ FC ถามมาหลายโทษติดต่อมาหลายนะครับผม เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชม ไปพบกับคุณพ่อบิดนะครับ ว่าคลิปนี้สิเป็นจังไดนะครับผม ติดตามรับชมได้นะครับ สวัสดีครับพ่อบิด
สวัสดีครับ
โอ้อยู่ดีมีแห้งบ่พ่อ
โอ้ ปีนี้ ตั้งแต่ต้นปีมาถึงปลายปีนี้ก็รู้สึกว่าจะดีหน่อยครับ ดีหน่อย
โอ้ดีหน่อยแสดงว่าไปต่อนกดูออกกำลังกายแม่นบ่
ดีหน่อย รู้ออกกำลังกาย <laughs> ตอนแรกนี่โอ้ยนอนไปนอนมานี่มันรู้สึกมันจะเวียนหัวแล้วก็
ครับ
มัน ไม่นั่นนะมันคนชอบ เดินไปเดินมาเนาะมาน้อยเนาะชอบไปต่อนอกต่ออะไรทีนี้มันอยู่ก็ไม่ได้
อยู่บ้านก็อยู่บ่ได้แล้วเนาะ
อยู่บ้านมันอยู่ได้อยู่แต่ว่า มันอยู่ไปแล้วมัน
มันอยากไปต่อนก
อยากไปต่อนกมากไอ้ตัวนี้นก ก็ต่อได้ดี
ครับพ่ออันปิ่นทองเป็นไดพ่อเจ้าปิ่นทอง
โอ้ยเป็นทองเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาเยอะแล้วเพราะมันจะเข้า2 ปีแล้วนี่ใช่ไหม นี่มันเข้าจะเข้า2 ปีนี่เดี๋ยวเราจะเกี่ยวข้าวกับ2 ปีนี่
ครับยังคงความหมานคือเก่า
มาวันนั้นไปเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง แล้วเขาเอามาเทิร์นเอาไอ้นกไอ้ริวไปนี่ ไอ้ริวที่ราคาเขาไว้ 4,500ที่เขาเอามาเปลี่ยนเลยอยากได้นกต่อดินเหมือนมาน้อยเนาะ
ครับ ครับ
เลยพ่อก็ เขาเอาเงินให้แล้วบอกว่าตัดสินใจว่าแล้ว อันพ่อบิ๊กจะเอาอะไรเอาเงินเอานกเลยจะเปลี่ยนนกเลยจะเอาเงินว่าโอ้ เนี่ยคุยกันแล้วว่าเปลี่ยนก็เปลี่ยนเอาอยากได้นกต่อดิน พอดีเอาไปต่อ 2-3 ครั้งมันก็ได้อยู่2 ตัว 3 ตัว วันนั้นเอาไปพอดี ไอ้นกมันอยู่ฝั่งนู้น3 ตัว
ครับ
ไอ้ฮาเป็นยังไงมาลอย ไอ้นั่นมันดึงมันเล่นนะมันดึงเอาดึงเอาไหนไอ้นกต่อดินนะ
ครับ
มันไม่ลงมัน
ไม่ลง
ไม่ลงมันข้ามมาเอาไอ้เป็นทอง
ข้ามมาลงปิ่นทอง
อ๋อได้แล้วตัวหนึ่ง
อาฮิยา
แล้วไอ้นั่นก็อยู่อีกมาตัวหนึ่งอันนั้นก็ดึงเนี่ยดึงอีกเลย
ครับ
มันเข้ามาแหละแล้วมันก็ไม่ลงอีก
ไม่ลงอีกมาหาปิ่นทองอีก
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังสักพักหนึ่งไอ้ปิ่นทองครูเรียกไปอีกแล้วอ้าว
ไปหาปิ่นทองอีก
ไปให้ปิ่นทองอีกโอ้ยจะติดอีกบ่
ติดไหม
เดี๋ยวทีนี้มันบินไปใช่ไหม
ครับ
แล้วไอ้ตัวเมียเขาตามเข้ามา ติดเพชรคู่เลยทีนี้ได้3 ตัว <laughs> มันไม่ได้
โอ
โอ้ยว่าโอ้เป็นกับนกจริงๆนะ
้ เป็นกับนกแล้วพ่อเนาะ
เป็นกับนก
หมานไหมพ่อว่า
ก็หมันไม่หมันก็ดิเกือบ3เฉลยอะสามจะเข้า300แล้วนี่
โอ้
ทีนี้เป็นไงมาน้อยปีนี้อะเข้าพรรษา ไปแห่เข้าที่
โอ้ก็ว่าจะไปต่อนกแล้วพ่อ
เหรอ
ไปมันก็เหมือนฝนจะตกอีกเลิกงานอีกไม่มีเวลา
ช่วงนี้ฝนมันตกบ่อย
อ๋อนกมันเลยไม่คึกบ่พ่อ
มันไม่คึก
อืม
ถ้านกนอกจากว่านกมันหมานนะพูดถึงนะ
เออ
นกเก่งมัน สู้นกหมานไม่ได้หรอกมาน้อย
อ๋อแม่นพ่อแม่นพ่อ
เชื่อนะ เชื่อพ่อเพราะว่า
นกเก่งนี่ผู้ใดก็มีเนาะ
นกเก่งนี่เล่นเก่งมี
ครับแต่ว่าหมานบ่หมานนี่
นกพ่อต่อ เปลี่ยนเข้ามานี่ก็ว่าเก่งเติมนะ
ครับ
นกต่อดินด้วยมัน น่าจะนั่นแหละ แต่สู้นกบานไม่ได้
แล้วได้กี่ตัวแล้วตัวต่อดิน
ถึงได้3 ตัว
อ๋อเดี๋ยวมันก็เก่งไปเรื่อยละพ่อ
ไป 5-6 ครั้งเนี่ย
ครับ
แต่ไอ้ปิ่นทองไปก็ไอ้ปิ่นทองแต่มีแต่เขาอะไรได้ก่อน
ปิ่นทองได้ก่อน
ได้ก่อนได้2 ตัวก็ได้ตัวหนึ่งก็ยังดีบางทีก็ไม่ได้แต่ไอ้ปิ่นทองนี่
อืม ครับ
ไม่เคยเว้นเลย
ครับ
โอ้โห
FC ในช่องโทรเขามาถาม
เมื่อวานเขาก็โทรมา
เอ๊ พ่อบิดครับผม
ครับ
กะไหนๆกะมื้อนี้เป็นมื้อเข้าพรรษาเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
เอ๊ะตาม ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เซียนรุ่นเก่าเพิ่นเว้ามาเนี่ยพ่อ เฉลยเข้าพรรษาเนี่ยเป็นหยังเซียนตอนก คนเล่นนกนี่เป็นหยังเขาคืออยากได้เป็นหยังเขาคือยังอยากได้มาครอ้บครองพ่อ
โอ ยมันเป็นนกมงคล
โอ้เว้าให้ท่านผู้ชมมันฟังเบิ่งพ่อ
นกมงคลในนกเข้าพรรษานี่
อ๋อเป็นนกมงคล
ถ้าวันเข้าพรรษาเราต่อได้วันเข้าพรรษานี่ ถ้าเป็นตัวผู้เก็บไว้เลย
ครับผม
นกมงคลนะ
ครับเป็นนกมงคล
ไม่ใช่ได้จะหาได้ง่ายๆใช่ไหม
ครับ ครับถ้าเกิดเป็นตอล่ะพ่อ
โอ้ยเป็นตัวยิ่งดี
เป็นไงพ่อ
หมานด้วย
หมานด้วย
หมานด้วย หมานด้วยนะ
สัมพ่อ
แต่มันหายาก
มันหายากเนาะพ่อเนาะ
มันอย่างงี้มันน้อยมันบังเอิญนี่ว่าเข้าพรรษามันที่ฝนตกมั่งเขาแห่เข้าพรรษาใช่ไหมไอ้เราก็อยากไปทำบุญไปแห่มั่ง
ครับ ครับ ครับ
ก็ไม่มีเวลาไป
ครับ
ทีนี้ ก็ไปวันหลังก็ไม่ใช่นกเข้าพรรษา
อ๋อถ้ามือหลังกับโบแมนแล้ว
อันนั้นถือ หมอบอแมน
มันเฉพาะวันนี้เลยใช่ไหม
เฉพาะวันนี้แหละวันเข้าพรรษาในพระทินเนอะวันเฉพาะว่าเข้าวันนี้แห่วันนี้
วันนี้วันเดียว เอ อ ถ้าได้วันนี้ถ้าเป็นตัวผู้เก็บไว้เลย
เก็บไว้เลยจะเป็นต่อไม่เป็นต่อก็ช่างมัน
อืม ครับอันดับแรกคือเป็นมงคล
นับเลยตัวเมียเขายังเอาไว้เลยนะบางคนอ่ะ
อ๋อบางคนตัวเมียก็เอา
เหมือนนกสามกุกอ่ะตัวเมียก็ยังเอาไว้แหละ
แล้ว ครับแล้วทีนี้ คนเฒ่าคนแก่เขาว่ายังไงต่อพ่อ
เขาว่าถ้าได้นกดิวอ้อยนกไอตอนเข้าพรรษาเขาว่า
เฉลยเข้าพรรษานี่
นกมงคล
อืม
อยู่กับเราเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุข
ครับ
นี่เขาว่า
อืม ถ้าเป็นต่อด้วยยิ่งดี
ยิ่งดี
อืมพ่อได้ไหมวันนี้
วันนี้ไม่ได้ไปโอ้ฝนตกใครจะไปต่อยังไงล่ะถ้าไปก็อยากจะได้อยู่แต่มันไม่ได้หรอก
<laughs> ครับ มันฝนเนาะพ่อเนาะ
ฝนมันยากด้วย
ช่วงนี้ ฝนดี
ยากด้วย
แล้วก็ยากด้วย
ยากด้วย
มันไม่ใช่ว่าใครจะได้ใช่ไหมพ่อ
อุ้ยวันธรรมดาเราไปไม่รู้กี่วันใช่ไหม
ครับ
ยังไม่อยากจะได้อะวันเข้าพรรษามันโอ้ถ้า
ครับ
นกจะบังเอิญจริงๆนะ
อ๋อมันจะเป็นบังเอิญจะเป็นแบบว่าดวงสมพงษ์กัน
เราดวงเรา
ดวงเราจะได้
เราจะได้ นั่นแหละดวงเราจะได้แล้วก็เรา
อืม
ถือว่าเราได้ของดีอย่างนี้นะ
ครับ
ดวงเราจะได้
คือคนเฒ่าคนแก่นี่การันตีเลยว่าเป็นของดี
โอ้ยก็หานานแล้วพวกนี้นะ
อ๋อครับ
แต่สมัยแต่ก่อนนี่เขาไม่มีคลิปมีอะไรให้ดูก็ยังไม่รู้กันหรอกว่านกเขาพรรษาไงก็
ครับ แต่เขาก็หามานานแล้ว
แต่พ่อรู้นานแล้ว โอ้ยตาคนนั้นเขาบอกนานแล้วขอ
ครับ
ดีดีดีมาก ถ้าได้นะ
ถ้าเป็นต่อยิ่งหมาน
ยิ่งหมานดี
ยิ่งดี ถ้าไม่เป็นต่อก็มาเลี้ยงไว้เป็น เขาเรียกเป็นมงคลอยู่บ้าน
เป็นมงคล
อยู่เย็นเป็นสุขเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไร
อยู่เย็นเป็นสุข ก็เหมือนพระเข้าพรรษาใช่ไหม
ครับ
ปีหนึ่งเข้าพรรษากี่ครั้งก็ครั้งเดียว
ครับครั้งเดียวแล้วพ่อ
เข้าพรรษานี่พระเข้าพรรษานี่ปฏิบัติธรรมไม่ให้ไปนอนที่ไหนไหน
ครับ
ไปไหนก็แล้วแต่ต้องเข้ามานอนวัด
อ๋อจะไปไหนก็ช่างก็ต้องเข้ามานอนวัดอืม
นี่แหละนกก็เหมือนกันนกมาเขาจะมีบารมีมีบุญมี
ครับ
งานอะไรที่ไหนที่ไหนเขาไปทำบุญที่ไหนก็กลับมานอนวัดใช่ไหม
ครับ
นี่แหละลาภโชคเราก็จะเข้ามาอยู่นี่แหละมันนกเขา
อ๋อจะมีโชคลาภด้วยเนาะพ่อเนาะ
มีโชคลาภกับนกอ่ะมัน
ครับ
คือมันเข้ามาไงเข้ามาอยู่
ก็เห็นเซียนหลายๆท่านอาจารย์หลายๆคนเขาจะชอบไปตามกันนะพ่อเฉลยวันเข้าพรรษานี่
โอ้
มันมีข้อดีอย่างนี้มีข้อดีอย่างนี้นี่เองใช่ไหมพ่ออืม
พ่อ ดีที่พ่อยังก็ตามโอ้ตามหลายปีแล้วตั้งนานแล้ว
แต่ยังไม่ได้
ยังไม่ได้
<laughs> <laughs> ของแท้นะครับผม
ไอ้ใจเราจะได้ง่ายๆวะน้อย
เอ๊ดีเนาะพ่อเนาะเฉลยวันเข้าพรรษานี่
ดีดีถ้าได้เข้าพรรษาดีมากเลยครับ
ครับ
ท่าน FC ครับได้
เรื่องเสียงเรื่องอะไรเอาไว้ที่หลังก่อนให้แต่
ไว้ทีหลังก่อน
ให้แต่ได้วันนี้
ให้ได้วันนี้ ตัวเมียก็เอาไว้
อ๋อ ครับผม นี่นะครับผม
แต่ว่าอยากท่านได้ดี ถ้าเป็นนกที่เราได้ดีมานะนกเข้าพรรษานี่ ถ้าจะมีโชคกับเรานะ จะมีมงคลกับเรานี่ต้องเป็นนกเสียงเพราะแล้วก็ เป็นต่อด้วย
ครับผม
ตัวนี้โอ้โหสุดยอดเลย
ที่เด็ดเนาะพ่อเนาะ
ทีเด็ดเลยล่ะทีเด็ดเลย
นี่นะครับผมกะ รับฟัง กับคุณพ่อบิดไปนะครับสำหรับเฉลยเขาพรรษาที่อาจารย์หลายๆท่านหรืออาจารย์หลายๆคนแหละที่เพิ่นตามต่อกันนะครับก็มีข้อดีคือหนึ่งเป็นนกมงคล
นกมงคล
สองอยู่เย็นเป็นสุขลมเย็นขันสมมุติว่าเป็นตอเนี่ยกสิหมาน
อยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็น หมาน
คำคูณ
คำคูณ
อ๋อนี่นะครับผม
คุณมันคือจะอยู่เย็นเป็นสุขนะอยู่พื้นเข้าพรรษานี่โอ้มันไม่ใช่หาง่ายๆ
ไหนๆก็มาแล้วพ่อ
ครับ
ขอเบิ่งเจ้าปิ่นทองอีกแน่พ่อ
โอ้เจ้าปิ่นทองไงนกต่อนะ
ครับขอเบิ่ง้ให้
โอ
FC เพิ่นเบิ่งอีกแน่เขาถามมาหลายนะครับผม
ครับครับครับ
กระเทินได้เข้ามาหาคุณพ่อบิดแล้วนะครับผมกสิพาเบิ่งเจ้าปิ่นทองอีกนะครับผมนกตัวนี้เป็นนกหมานนะครับผมเฉลย แล่นเขา300แล้วนะครับ
เข้าซ้ำแล้วครับ
ที่เด็ดนะครับผมพเนียดได้กระโจมได้นะครับของคุณพ่อบิดนะครับผมเดี๋ยวสิพาดูตัวตนไปพร้อมกันนะครับผม
โอ้ยมืดมาก
เป็นนกโล่งๆนะครับบ่มีคารมนะครับผมเสียงกลางๆนะครับ แต่ว่าหมานนะครับผมเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเลยนะครับ เนื่องในวันเข้าพรรษาก็ได้เบิ่งความรู้ได้ฟังความรู้เกี่ยวกับ เฉลยนกเขาพรรษาไปแล้วบัดนี้ก็สิพาเบิ่งนกหมานของคุณพ่อบิดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม FC ถามมาหลายครับผม นี่นะครับผมโฉมหน้าโฉมตาเจ้าปิ่นทองนะครับ นกตัวหมานของคุณพ่อบิดนะครับผม นี่นะครับ เบิ้งไล่นะครับผม
เมื่อวาน นี่ FC โทรมาถามว่ายังอยู่ไหมอยู่เขาว่าเพราะว่า
เมื่อวานนี่ FC ก็โทรมานะพ่อเนาะ
โทรมาเขาว่าถ้า
ครับกันยังอยู่นะครับผมนี่นะครับ
บอกว่าถามมาน้อยก่อนว่ามาน้อยยังให้เอาให้
เฉล ยนี่เข้า300เนาะพ่อเนาะ
เข้าสามแล้วเข้าสาม
นี่นะครับผมเบิ้งนะครับผม
ยังไม่ถึง2 ปีนะเข้าสามแล้วเนี่ย
ครับ กะเป็นนกโล่งๆเนาะพ่อเนาะ
ครับมีคลมช่วงนี้มันมีมั่งแล้ว
มีมั่งแล้ว
มีมั่งแล้ว
นั่นนะครับผม
แต่ ไม่เยอะ
แต่บ่หลาย
แต่บ่หลาย
ปีก่อนๆเราไปต่อไม่มีเลยเนาะพ่อเนาะ
มีมากแล้ว ไม่มีปีเดี๋ยวนี้มีขยัน
แต่ขยัน เอิ้นขยันคู่ขยันเอิ้นขยันคู่อยู่สำนัน้เองนะครับผม
โอ ยเรียกเอิ้นครูแล้วก็
นี่นะครับ พาท่านผู้ชมเบิ่งชัดๆนะครับผมนี่แหละครับเจ้าปิ่นทอง นกจักกุกนะพ่อ
กุ๊กเดียวครับกุ๊กแก้มสองนิดๆบางทีนี่ถ้าเขาขึ้นจัดๆก็จะแก้มสองแต่
ครับ
ไม่นาน
แต่ส่วนหลายก็คือ กุกหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
กุ๊กหนึ่งส่วนหลาย
นี่นะครับผมเบิ้งหน้าตานะครับผม เบิ้งไล่พี่น้อง นี่นะครับ เฉลยนี่โอ้ยหลายแห้งนะครับผ้ม
โอ ย
เต็มบ้านพอบิดก็มีแต่เฉลยเขานี่แหละเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
เมื่อ วานก่อนนี่เมื่อวานก่อนเพชรคู่ 3 ตัวเลยครับเมื่อวานนี่
ไล่หลังนะครับผมเบิ้งที่แหละพี่น้อง กสิคำแน่นะครับผม
อ๋อส่งไปนี่จะส่งให้
แต่ว่าก็เห็นอยู่นะครับ
เออ
นี่แหละครับผม โตเก่งตัวหมานของพ่อบิดนะครับมีตัวเดียวนะครับผม
นี่แหละเขามีตัวเดียวหรอครับ
มีนกต่อตัวเดียวนะครับ
ผมยอมรับว่าตัวนี้ ไม่เก่งแต่ว่าเรื่องม้านี่โอ้โห ผมว่านี่
กะเป็นนกคัด มาจากพ่อพอดเนาะ
ครับ
นี่นะครับคัดมากกะราคา
<laughs> นกฝึกเองครับตัวนี้
ครับคัดมาจากพ่อพอดกับราคาบ่หลายเนาะพ่อเนาะ
10ใบครับ10 ใบแดง
นี่นะครับผมตอนเอามานะครับ
ครับตัวน้ามา
ซุมือนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฉลยหลายแห้งนะครับ
โอ้ยเฉลยนี่เดี๋ยวจะให้ไปดูเฉลยก็ได้เดี๋ยวนี้
เบิ่งด้วยครับผม หางเขาก็อยู่อย่างนี้เองเนาะพ่อเนาะ
อยู่นี่ครับอยู่นี่
นี่นะครับผม โฉมหน้าเจ้าปิ่นทองนะครับปีนี้ เห็นพ่อบิดบอกว่าปีนี้มีออกคารมนะครับผมมีเริ่มมีคารมเนาะพ่อเนาะ
มีออกคารม เริ่มมีคารมแล้ว
นี่นะครับ โอ้ พาพี่น้องเบิ่งนกหมานนะครับผมชมเป็นน้ำกันนะครับ เบิ่งเป็น ขวัญตาไว้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เนื่องด้วยในวันเขาพรรษาเนาะพ่อเนาะ
ในพรรษา
ต่อบ่ได้เขาพรรษากลับมาเบิ่งนกหมานเอาเนาะพ่อเนาะ
หลัง
นิ่งนะครับผมนี่โตใหญ่แล้วนะครับมาปีนี้โอ้เบิ่งทีละพี่น้อง ที่เด็ดนะครับ
เออชัดนี่
ไอ้เก่งนี่บ่ปันใดนะครับผมแต่ว่าหมานนี่หมานอีหลีครับ
โอเค
นี่นะครับ
มันเพราะว่าเราเก่งนี่มันเล่นเก่งๆมากนี่แล้วป่ามันน่าจะกลัวมันไม่น่าจะเข้าอ่ะ ไอ้ตัวนี้มันฉลาดมันเล่นแล้วมัน
ครับ
เอ้ยก็แปลกเหมือนกัน
เบิงเสือหลังที่เราพี่น้องเบิงลาย
ผมจะแปลอะไร
อุ้ยลายปันไทยเอกสารไว้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ยยังมาตึ๊บเลย
เบิงที่ละครับ ปลาลอยได้ครับนี่นกปลาได้ครับนี่
มันเขียนเอาเลยละลาย
ครับลายนี่ปันไทยเอกสารไว้นะครับ
มันวาดเอาถ่ายเอกสารเอาเลยแล้ว
เบิงพี่น้องชัดๆ ทียิบนะครับผม
ตึ๊บเลย ยอมรับเขายอมรับเขาจริงๆ
หมานไหมพ่อ
ว่าไม่มันก็ดูเฉลยเอาครับ <laughs> ดูที่เฉลยผม
เออ
พูดบอกไม่ได้เราเดี๋ยวโอ้ยดูที่เฉลย
เต็ม คือเก่า
เต็มคือเก่านี่
นี่นะครับ
กงใหม่แล้วกงยูโน่นี่20 กว่าตัวแล้วนี่
ครับ
ไอ้นู่นไม่ใช่ไอ้ที่นั่นเลยนี่กงมาใส่นี่ไม่ใช่กงเป็นสุ่มเลยใส่สุ่มเลยมีอีกสุ่มหนึ่งแล้วนี่
ครับผม ที่เด็ดนะครับผมพอบิด โอ้ งามอีหลีแหละครับพี่น้อง
ผมยังงงเลย หมอหน่อยงงจริงๆว่านกตัวนี้มัน งงอะไรงงไหนที่ไปเอานกต่อดินมาน่ะจริงๆมันน่าจะลงต่อดินแล้วมันเปื่อยมันนั่นน่ะมันมาใกล้ๆมันยังไม่ลงมันข้ามไปเลยข้าม
ข้ามมาหาปิ่นทอง
ไปหาบินทองเลยอยู่ข้างๆกันน่ะข้ามหัวเลยนะข้ามไอ้บินข้ามไม่ใช่มาจริง
ครับผม
ข้างๆอย่างนี้นะ
ครับ
มาตรงๆหัวเลยมันลงคณะคนละข้างแต่มันอยู่ลงเรียบร้อยทั้งสามตัว
เรียบร้อย
โอ้ยมายายว่ายายก็ว่าได้กี่ตัวได้สามตัวเอา
<laughs> ที่เด็ดนะพี่น้อง หมานนะครับผม
ไม่มีกรงใส่หรอวะแล้วจะไปต่อมาทำไมก็อยากต่อ
นี่นะครับผม
แม่บ้านเขาว่าเอาได้สามตัวไม่มีกรงใส่เอาแล้วแกต่อมาทำไมก็อยากต่อมาทำไงได้ไปมันก็ได้ไปมันก็ได้
นี่ ครับผม
ไม่สองกับสาม
จักเก่งบ่เก่งบ่ฮู้เนาะพ่อเนาะ
โมโหตัวนี้
จักหมานบ่หมานบ่ฮู้แต่ว่าออกไปต่อก็ได้โลด
แต่อยู่กับผมนะ แต่อยู่กับพ่อนะแต่อยู่กับคนอื่นอันนี้ ก็ไม่รู้แหละแต่ว่า ถ้าอยากดูจริงๆเนี่ยอยากพาไปต่อด้วยกันเลยเนี่ยเหมือนว่าเราเห็นเลย
ครับผมครับผมนี่นะครับผม
นี่แหละ ไม่
กะสำหรับคลิปนี้กับประมาณนี้นะครับผมกะพาท่านผู้ชมมาสอบถามเรื่อง เฉลยวันเข้าพรรษานะครับผมเนื่องด้วยวันเข้าพรรษาแล้วก็ พาท่านผู้ชมเบิ่งนกหมานของคุณพ่อบิดนะครับก็ยังอยู่นะครับผม เฉลยแลนเข่า300เลยพี่น้องจักหมานบ่หมานนะครับผม งามกับงามนะครับผม กะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันน้ำนะครับผมในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นี่แหละครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปได้ต่อๆไปนะครับ ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมานเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยมีโชคมีชัยกันสู่ผู้สู่คน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่เด็ดพ่อบิดครับผม
<laughs>